เกินอ่ะอันเนี้ย
อ่าให้ยาน้องนั้นน้องป่วย
บอบอบอขม เออ หิว เออ
อืมดิ้นอ่ะแม่ก็ไม่กล้าจับแรง สลิงก็ใหญ่เกิน มันต้องเป็นสลิงอันอ่อนๆนิ่มๆอ่ะ อย่าสลัดอย่าสลัด
มันบอกว่า ฉันไม่ฉีดลูกบอลแล้วนะ
นั่นแหละเราต้องจริงๆเราต้องซื้อสลิงไหนเข้าจมูกมันด้วย
ว้า
ต้องซื้อสลิงแบบที่เป็นนิ่มๆสำหรับป้อนยา
เออดูหน้ามันดิกูจะตายไหมมันบอกถุงถุงทองบอกจะตายไหม
<laughs>
ดูมันหายใจเอาหายใจเอาเลย
จาม
อุ้ยเสียงจามอะจิ้ว
เดี๋ยวกินยาก่อน
จิ้วจิ้วเสียงจามน้อง จิ้วจิ้วจิ้วเสียงจามโคตรน่ารักเลย
แม่ป้อนถูกวิธีไหมเนี่ยมันต้องให้มันได้กินนะเนี่ย มันใหญ่เกินอ่ะสลิงอ่ะ
ราย ถุงทองเป็นไงลูกกลัวไหม
ถุงเงิน
บู